หอมเนยดีเนาะ
อยู่ลาวน่าจะประมาณ40 บาทเนาะแต่ว่าอยู่นี่20 บาท
เอ้าตัวนี้10 บาท What the fuck?
เพราะ
พอดูด
ทอได้นี่
พอดูด
อยู่ลาวนี่เอิ้นทอได้นี่มันจะแบบ
อืม
ต้องถามบ่าวดีเวลาเพิ่นมาไทยเพิ่น
เขินๆหน่อยนึงนะ
บ่
ไปนอนกับสาวไทยมาแล้ว
ไอ้
ความรู้สึกว่าจะได้นอนกับสาวไทย
เออ
บ่เคยนะ
เนาะตอนนี้พวกเรามาฮอดอุบลแล้วนะทุกคนเนาะ
สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่อุบลทุกคน
EP ต่อเด้อสบายดีทุกคน
อยู่อุบลอยู่แล้วก็อยู่ที่ตลาดซุนี่เนาะ
อ่า
แม่นตลาดซุนี่แหละ
ตลาดกลางคืนเนาะ
ตลาดกลางคืนนะ
มาหาหยังกินเด้อ
ตอนนี้มาหล่อเบิ่งมาหานังกินปลาแต่มาเห็นแบบหลายๆอย่าง
เออ
มีแต่ของกินเป็นตาแสบมาทุกคนอยู่ไทยตอนนี้
เอาเปิดคลิปวะนี่ โอ้ลืมมาเปิดคลิป
EP ไม่หรอ EP 2หรอวะ
เออเนาะสบายดีเด้อทุกคนลืมสบายดีแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ฟ้าวว้าวโพดคือว่าต่อคลิป
เออ คนหลาย
เออคนหลายนี่เด้เปรี้ยวเปรี้ยวนี่เด้นี่แซ่บกว่านี่นี่
เนี่ย นี่ใช่ปะ
เออเด้ หมูเปรี้ยว5
โอ้
ลูก 20
ตัวนี้เขากินมาแล้วเนาะบางต่อเขต2 เมตร
เขากินมาแล้ว เขามีหลายอย่างนะ10 บาท 10 บาท เบิ่งคือว่าถูกเนาะอะไรก็10 บาท 10 บาท
เออ
20 บาทสิมันคือว่าเบิ่งคือว่าถูกเลย
นี่หมายถึง 10 บาท กินเนี่ย
ก็ว่าแหละ จะกิน
นี่ไก่ย่างปีงมาละ
10 บาท 10 บาท
ไก่ย่าง
เป็นตาแซ่บอยู่
ไม้ละ10 บาทเนาะ อะไร10 บาท10 บาทไปเลย
แม่น10 บาท 10 บาท
เดี๋ยวเราต้องรอเบิ่งหลายๆอย่างก่อนเนาะเดี๋ยวเราจังมาซิม
อืม เนาะแม่นย่างรอไปก่อน เอาบิ๊กไปใส่วะ
อืม
ย่างแป๊บเดียวบ่เห็นเลยเนาะ
ยากระโปดอะไรไหม
หึ
กินของหวานนะ
บ่ นี่บ่ ข้าวโพดคลุกเนย
กินข้าวก็อิ่มเลยเด้ อันเดี๋ยวสิมารอเบิ่งแนวกินนะมันก็เห็นก็มีซึ่งมากินข้าวอิ่มก็ยังคิดอยากอยู่เลย แบบเห็นหยังแบบแปลกตานะครับบ่เคยเห็นเลยนะ
แม่น เออ เออคือกันนั่นแหละคือกันแหละ
อยู่ลาวบ่มีแบบนี้เด้ สาวไทยก็งามเนาะทุกคน
หมายสิบ่ได้ซ้อกันแฟนไทยบ่
อยากมีแฟนเป็นคนไทยนะ
คือสิดีเนาะ
คือสิดีดีเด้ดี
แบบแบบแบบเวลาไปบ่อนใดก็มีแฟนสินะทุกบ่อนเลย
เออมาไทยก็มีแฟนมาลาวก็มีแฟนอยู่ลาวเด้
เออเออ แม่น
<laughs> เอาบ่ครบ
บ่
อ๋อ
เอาไหมเอาไหม เอาบ่วงเราบอกเอาบ่วง
อันนี้20 บาทเนาะ
20 บาทบ่
20 บาท
ใช่บ่ เอาซีมึง ไม่เป็นแต่แซ่บดีเลยแหละ
20 บาทแม่น
ข้าวโพดนะ คอนนะคอน
ถึงกันเท่า10,000เราอยู่ด้านมาก็15
เฮ้ยกายตัวเช้า
ก็หา
เช้า
เออประมาณ20,000ไปจัง
ไม่แม่นแหละ แซ่บเลยหอมเนยดีเนาะ
อยู่ด้านน่าจะประมาณ40 บาทเนาะแต่ว่าอยู่นี่20 บาท
ครบเครื่องนะ เวลาอะไรอาหารบางอย่างเนี่ยครบเครื่องเลยทุกคน ไป
ครับ
แซ่บเนาะเค็ม
แม่น
ไปลองเขาย่างมาป้านี่แล้วเขาย่างไป
ลองเกี่ยวไปทาง
โอ้ยผมมีแฟตนี่เนาะมืดเนาะ
<laughs> หมุนกล่องมาเลยครับ
ตอนนี้เข้าแกง เข้ากองเข้ากอง นี่ห้านต่ำเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ตอนนี้พวกเขาอยู่อุบลราชธานี
ทุ่งละจะบาท
ผมจะบาทมาถามเราเบิ่ง
10 บาท
10 บาทโอ้เข่า10 บาท
5,000อะไรบาท
โอเค โอเคเนาะทุกคนเนาะ
เอาแล้วนะฮะ กินเลย
แซ่บดี กินไปคือว่าหวานตอนแรกคือว่าเค็ม
เนยมันเปื่อยเลย
มา หมูปิ้ง3 บาท
ลองมา
เออเอากัน ข้าวเหนียว5 บาท ข้าวเหนียวหนึ่ง ทางที่อ่ะเอาจิ้มไม่เลย
ข้าวเหนียว เอาที่ใหม่ได้ป่ะ ไม่จะบาทครับ
10
3 บาท
3 บาท 3 6 18เฮ้ยเท่าไหร่วะ
3
3 บาทจาก
30 บาทใหม่ก็30 บาท
บาท
30เป็น30เลย3 บาท
ไป30 บาท 3 บาทแล้วทุกคนเนาะ3 บาท คูณ เอาได้6 660บ่650
660เนี่ย
ไม่2,000 2,000 กีบ
หลายเลย
หลายเลย
กินประมาณ2ไม้ถ้ามาคนกินหน่อย2ไม้กิน
กับข้าวเนาะ2,000 กีบ โอ้เสียดีมเสียดีมโอ้เงินกีบจ่ายมาได้เลย
กูไปซื้อ
มีอยู่ ใบแดงกันแหละ ใบเขียวใบเขียว
คือว่าครับ20 บาทเนาะแม่นะ
แม่เลยเนาะ
40 บาท
40แฮะ ตายแล้วกินมาได้แล้วเบาดิ่ม
ใส่มือเอาเลยสินะกินแบบคนอินเดียกิน
โอ้ยาแหละยาแหละ หลายเนาะ หลายเด้ อันนี้ก็
กินเบิ่งกันดิ
อันนี้แม่นอัน เขาเอิ้นอิหยังผักกาดขาวยัดใส่40 บาท40
คักเลย
บาท
ชิ้นละ10 บาท
เออ
กล่องหนึ่ง40แต่มีหาอันนะเนี่ย
ก็แสดงว่า คำละ8 บาทเพราะว่า อะไรเป็นคำอะนะ
เจ้าผู้เดียวกินนี่ก็อิ่มเลย
อิ่มแท้
40บาทก็ 20,000 เนาะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บ่กิน คือว่าถือกว่าลาวหลายเลย
เนาะแม่นเลย ถูกหลายเลยแหละ เอ้าอันนี้ก็ไม้ใหญ่เลยเนี่ย10 บาท
แม่นแน่10 บาทคนซื้อกิน3 บาทเด้
เออ เอ้าตัวนี้10 บาท What the fuck ไม้บักใหญ่นี่กิ่งนะ
ไก่ดิไก่ไก่
ไก่
ตัวนี้มันเป็นหมู
อ๋อหมูจะแพงก่อนเนาะ เฮ้ยก็10 บาท เกาหลีเผ็ด
เออ
<laughs> บักใหญ่
คันอยู่เวียงนี่บ่แม่นอันนั้นบ่
โอ้โหคันอยู่เวียงนี่บ่แม่น10 15พุ่นบ่
แม่น
15,000 กีบพุ่นแหละทุกคน อันนี้10 บาทเอ้าอย่างละ10อย่างละ10
เออว่ะ
เออเด้
ของกินอยู่นี่แบบ
รวมมิตรเออ ดีเว้ย
นี่แหละทุกคนเนาะคนลาวเขามักมาเที่ยวอยู่ไทยหลายก็ญ้อนสาเหตุนี่แหละของกินแบบ
เนาะ เบิ่งไหม เอ้ยอันนี้ 5 บาท5 บาท
ของกินแซ่บๆ
บาร์บีคิว5 บาท เด้
เออ
โอ้โหโคตรถูก
เออ
แม่งโคตรถูกเลย
พอกินนะ
ทุกอย่าง5 บาท10 บาทเนาะถูกเว้ย
คักเนาะ
คักแท้ แล้วเขามานี่นะเขาแลกเงินมานี่จ่ายแบบ5 บาท10 บาทนี่เขาบ่ได้คืนเลยนะนี่
เออ
แต่กินหลายๆนี่มันเบิดหลายเลยนี่ เออ
มีแต่ยามก็อยากเนาะ
เออ อย่างส่วนหลายเป็น5 บาท10 บาทแม่นเนาะ เนาะ
ยำเราก็เป็นตาแซ่บแล้วยำเรา
บ่ เอาเป็นตาแซ่บเนาะ ไข่ปิ้งอันนี้ไข่ปิ้ง เอาบ่ไม้10 บาท เอาติ เอาติ ไม้10 บาทนะ นี่
เออ
นี่โอ้ย เฮ้ยไม้10 บาท ไปไป
หรือว่าราคาต่างกันนะกับที่ตะวันแดง
อ๋อเหรอ
ไม้ละ1,000 บาทที่นั่น
โอ้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาซื้อน้ำไปกินก่อน
เออ
เอาอย่าง น้ำลำไยเก๊กฮวยกระเจี๊ยบ ชามะลิ
จอละจักบาทอ่ะ
จอกละ20
บาท
แก้วละ20เฮ้ย เอายัง
อันนั้นเอาลิ้นจี่
เอาลิ้นจี่หนึ่ง เอาลำไยหนึ่งเด้อ โดย ก็ฟังเข้าใจ
แก้วกี่บาทครับ
20 ค่ะ
20 จอกละ 10,000 กีบเนาะ
10 ปลายแหละ
11,000 นะ
12 ไป ไล่เผื่อไป จอก 12 ພັນ.
ໂອເຄ.
ມື້ນັ້ນກູໄປກິນຢູ່ອັນສີຫອມຢູ່ລາວເນາະ ດຽວຊິພາໄປປຽບທຽບ ບ່າວດີມໄປວຽງເນາະ ຊິພາໄປ ຈອກປະມານ 25 ຢູ່ນີ້ຈອກ 12.
ເອີ
ລື່ນກັນຫຼາຍເດ້.
ເອີ ດຽວຖ້າເບິ່ງເນາະວ່າຈອກໃຫຍ່ສ່ຳໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ເອີເນາະ ແລ້ວເຮົາໄປປຽບທຽບຢູ່ສີຫອມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄ ກຽມເບິ່ງເດີທຸກຄົນເດີ.
ແລ້ວເຮົາຈະໄປລາວ ແລ້ວເຮົาຈະໄປເລາະເບິ່ງຊື່ກັນເນາະທຸກຄົນ.
ເອົາ ມຶງຈ່າຍເລີຍຊະ ແລ້ວຈຶ່ງເຄຍບິນບາດດຽວເລີຍຊະ. ເອົາເงิນກີບຈ່າຍຕິລະ ຈອກ 12,000 ເນາະ ສອງຈອກກໍ 24 ເດ້.
ປ່ຽນ
ໂອ້ ເຫ່ຍໝົດ ບ່າວດີມ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
40 40 ຮອດບໍ່?
ຮອດ ໄມ່ນ້ອຍເທົ່າໃດ.
ເອົ້າ
ມັນໃສ່ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຝາມັນ
ຮະ ໄຟຂຽວ
ເຂົາຊິເອົາຈະໄດ້ເງິນກີບ.
ແໝ
ເອີ ເຫ່ຍ ເຫ່ຍ.
ມາຕິລະ ໂອ້ຍ
ນີ້ຫຍັງ?
ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຕົວຈັບໄປ
ຄ້າຍໆໃບແສນນັ້ນນີ້.
ເອີ ຕົວຈັບໃບແສນໄປ.
ນີ້ อ๋อ อยู่ ช่องอยู่ที่ลาวครับ มาจากลาว
มาจากลาว โอ้ เป็นหยังพูดไทยอ่ะ ทำไมเธอพูดไทย
ເອົ້າ ເຂົາເວົ້າລາວອີກຢ່າງເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້.
ອໍ
ເຮົາຕ້ອງອອກສຳນຽງ.
ຄື
ຂໍອະນຸຍາດເວົ້າໄທເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ຄືຢາກໄດ້ອັນຈອກໜຶ່ງນີ້ ທີ່ວ່າຊິສັ່ງຈັ່ງໃດເອົາ ສັ່ງ
ເຂົາເອີ້ນວ່າຈອກ ເຂົາຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈເລີຍ.
ວ່າເປັນຫຍັງ?
ເຂົາເອີ້ນແກ້ວບ້ານເຂົາ.
ອໍ ແກ້ວກໍແມ່ນຈັ່ງຊີ້. ແກ້ວ
ຖ້າຢູ່ລາວນີ້ເອີ້ນຈັ່ງຊີ້ນີ້ແມ່ນແກ້ວ. ແກ້ວອະໄລນີ້ ບ້ານເອີ້ນຂວດນະ. ໂຊລາຂວດໜຶ່ງຄັບ.
ຄັນເຮົາວ່ານີ້
ໂຊລາແກ້ວໜຶ່ງແມ່ນຫຍັງ ກໍຈະວ່າແກ້ວ.
ເອີ ງົງເນາະ. ຄືຈັ່ງຊີ້ນີ້ ໂຄກແກ້ວໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ໂຄກແກ້ວໜຶ່ງນີ້.
ໂຄກແກ້ວໜຶ່ງ.
ເອີ ນີ້ໆ ເຄາະ
ທໍ່ດູດ
ທໍ່ໄດ້ນີ້
ທໍ່ດູດ.
ຢູ່ລາວນີ້ເອີ້ນທໍ່ໄດ້ນີ້.
ທໍ່ເດ້ ທໍ່ລະດູດເດ້.
ເອີ ດູດ
ທໍ່ດູດເດ້.
ແຕ່ວ່າຢູ່
ໄດ້ບໍ່?
ຍັງ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ ໂອ້ ຈອກໃຫຍ່ເດ້ນີ້.
ອູ້ ຈອກໃຫຍ່ເດ້.
20 ບາດນະ.
ແລ້ວຖ້າເອົາໄປປຽບທຽບຢູ່ວຽງເນາະ ວ່າຊິສ່ຳໃດເນາະ?
ຖ້າຢູ່ວຽງຈັນນີ້
ກູເຄີຍກິນ ກູຈື່ 25 ກູໄປກິນຢູ່ພາກຊັນ ອໍ ຊ່ວງ 25 30 ນີ້ແຫຼະ ຈອກສ່ຳນີ້ນະ.
ໃຫຍ່ແຮງນະທຸກຄົນ ໂຕໃຫຍ່. ເອີ
ແລ້ວໄປວຽງເນາະ ກູຊິກິນລຳໄຍຄືເກົ່າເດີ. ເອີ ກູກິນລິ້ນຈີ່ເດີ.
ເອີ
ເອົາລາຄາເທົ່າໃດເດີ ປຽບທຽບກັນໄປ. ໂອ້ ເອົາເງິນທອນກ່ອນຕິລະ.
ເອົາແລ້ວ.
ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງເລີຍ.
น่าจะมีแบบนี้ทุกมื้อบ่จัง
เนาะ มีทุกมื้อกว่า เอาไปซื้อไก่ว่ะ บ่กินไก่ว่ะ
กินมาละ อยู่ในรถ อ๋อ
อันนี้ 40
กูบ่ทันมุกมันเมื่อกี้
โอ้ย แม่ค้างามเลย ไป ซอกอีก ซอกอีก มีคนงามบ่ ไป อ๋อ นี่พวก
แม่ค้าสุดสวยเนาะ
เออ ตามหาแม่ค้าสุดสวย
แต่ก็โสด แต่ก็โสดเนาะ
<laughs> เฮาพาเลาะตลาดกลางคืนอยู่อุบลนะทุกคนนะ ไม่เอายำบ่ ย่าเหรอ เจ็บท้อง เจ็บท้อง เดี๋ยวขี้แตกเนาะ กินข้าวกันเนาะ กินหมูปิ้งก่อนจ้ะ
กินข้าวกันจ้ะ
กินอันนั้นก่อน คนหลายขนาด มันฝรั่งอบชีส ปากเซก็มีบ่
บ่มีนะ
บ่มีบ่
ปากเซนี่ ไปทางไหนก็มีแต่ตำส้มลูกชิ้นเนาะ ตำส้มลูกชิ้น ตำส้มลูกชิ้น
เนาะ อันนี้อาหารต่างกันเลย
บ่ซ้ำกัน บ่ได้ซ้ำกันเลย
แม่นๆๆ ขอโทษ ไอ้ปลานิลตัวหนึ่งตัว 129 บาท แพงบ่วะ
60 ปลายพันมั้ง
129 บาท
เป็นชุดมีผักมีหยังนำนะ
เออ มันเป็นเซตเนาะ เป็นพัน โอ้ ถูกเลย
อยู่ลาวประมาณตัวละแสน
ตัวละแสน เอากุ้งบ่ 100 บาท
100 บาทเลยนะ เดี๋ยว
ข้าวมันไก่เนาะ โอ้ มีหลายอย่าง อ่ะ กล่องละ 25 บาท
ว่าเราหาข้าวจานละ 10 ปลายพันยากเลย
เออ บ่มีเลยแหละ
บ่มี
โอ้ โอ้ ได้ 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 อันนี้ได้ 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 เด้อทุกคน ตอนนี้เฮาฮอดโฮเทลแล้วเนาะ ดีเนาะ
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
อาบน้ำ
โอ้ย
โอ้ย กดอีก
เอาฝากกระเป๋าสั้นในสั้นเดียวกันอยู่บ่
สั้นเดียวกัน
กระเป๋าสีดำ เออ เอากระเป๋า
เอามา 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 เนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ชั้นใดวะ มีคีย์การ์ดด้วย
ชั้น 1 ชั้น 3 เออ อยู่ชั้น 3
โอ้ ชั้น 1 กัน
ชั้นเดียวกัน
สิขึ้นลิฟต์ไหม ชั้นเดียวกัน ได้ เฮาขึ้นไปก่อนนะ พอพอ
คนร้ายแห่งเนาะเออเยอะ
กดกดกด เอามาอีกก็ได้ เอากระเป๋าไปก่อนเนาะ
เออสภาพ
ได้ก็จะเข้า ฮะไปกันเด้อ
บ๊ายบายเวลา
บ๊ายบาย
เซนเซอร์ด้วยวะ
โอเค เป็นไงอาบน้ำแล้วเข้าไป รอตี
จะลองไปหาที่เที่ยวอุบลเนาะ
เออแม่น
ลองมาหอนี่ก็ต้องไปดินเนี่ยหน่อยหนึ่งนะไปเบิ่งเปิดหูเปิดตานะ
เนาะทุกคนเนาะก็ผมบ่เคยเที่ยวอีกเที่ยวเลยนี่ ครั้งแรกนี่นอนอยู่บนนี่ ชั้นสาม โอ้ย อึบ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  ครั้งแรกเนาะนอนข้างบน เกือบใครวะโอ้ย
แบบนี้
ลิฟต์นี่กับฟ้าวอัดอย่างเดียวเลย ป้านี่ก่อนติหาเจ้าก่อนติ
นี่ 307
มานอนจักเทื่อล่ะ
ฮะ
มานอนจักเทื่อล่ะ
วันจะมาเนี่ยก็หลายเถื่อแล้ว
บ่
แม่น หลายเถื่อแล้ว นอน รู้สึกว่ามานอนโรงแรมตัวนี้นี่ครับนะ
บ่ อ๋อเสียงอยู่ลุมยินอยู่
ชั้น3แล้วยางมาเขาเร็วของ
เออ แต่เขาคาเครื่องสิ
แต่ว่าครับ บ่ใช่ขยางขึ้นมาเอาจังได๋
เอาบ่ บ่ว่าหยัง เอ้า ย่างขึ้นมาอีหลี มันฮอดแล้วเด้ เอ้าไอ้ไมเคิล
โอ้
เอามาจังไดนี่
จะมาจะได้นี่
โอ้
จะมาจากอเมริกามือเลย
มาจากอเมริกาเนี่ย
โอ้ บังเอิญนี่มาเจอกัน
เออบังเอิญเจอกัน
โอ้ โอ้นิต้าโอ้
เอานิต้า โอ้
โอ้
สบายดี
สบายดีบ่าวกบ
โอ้ บังเอิญเจอเนาะ
นี่เจ้าทินนี่
เออเจ้าถิ่น
เล็กออกเล็กเอ็นน้ำเพิ่นเนี่ยลาย
ป้าที่เธอพาไปเนี่ยเด้อ
มึงตัวไปนอนเขาต้องเขามาเลย
บ่ยอบ่ยอว่าอันเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ไม่ได้เพิ่นอยู่กับเมียบ่ยอเพิ่นมันจะแบบเขินๆหน่อยนึงนะ
เออ
ต้องถามบ่าวดีเวลาเพิ่นมาไทยเพิ่นไปนอนกับสาวไทยมาแล้ว
บ่ ไอ้
ความรู้สึกเป็นจังไดนอนกับสาวไทย
เออ
บ่เคยนะ
บ่
ไม่เคย
คือว่าอันว่าอัน อยู่รถบ่เป็นจังซี่วะ อันนี้คือว่าบ่เคยว่ะ
บอกความรู้สึกเขาได้ได้บอกความรู้สึกแหน่บอกความรู้สึกบ่าวกบนั่น
ฮะ ขาวสวยมวยอ้อ
โอ้ อ่ะ
ครบเครื่อง
สิมานบ่เด้ล่ะเนาะ
เดี๋ยว
สิมานบ่เด้เนาะ
307ดิเสเด
08 07อยู่นี่ติ
เออนี่
ไปห้องเฮา
07โอ้ห้องตัวนี้เลยสิม่วน
โอ้แม่นเด้
มันเทิงแท้ไอ้ไมโก้ลอยมาเด้อเนี่ย
คีย์การ์ด คีย์การ์ด โอ้ สามตຽງ โอเคได้เนี่ย ພໍປານຜີສິງເລີຍ. ໂອ້ ນີ້ເດີ ພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ ເຂົ້າມາຣີວິວເບິ່ງ.
ເຂົ້າມາຖ່າຍໄດ້ທີ່
ເຂົ້າມາຖ່າຍຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ຖ່າຍໄດ້ທີ່ກໍໄດ້.
ບ່າວອັນເນາະ ບ່າວອັນເຈົ້າຖິ່ນເນາະ.
ອັນຄົນກາລະສິນ.
ບໍ່ ນີ້ ໂອ້ ຄັນມີແຟລຊນີ້ຄັກເລີຍໄດ໋ນີ້. ມັນມືດເນາະ ເຮົາໃຊ້ໂທລະສັບ. ນອນຢູ່ເທິງຕິ? ບໍ່ດີມຶງນະ ນອນຢູ່ນີ້.
ຖ້າໄດ້ຜູ້ສາວກໍຊິນອນເທິງ ຄັນບໍ່ໄດ້ຜູ້ສາວກໍຊິນອນລຸ່ມ.
ບໍ່
ບໍ່ແມ່ນ ນອນເທິງຄັກເລີຍ ມັນເຫັນວິວເລີຍເດ້.
ເອີ ຄັກໆໆໆເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ນອນເທິງກໍໄດ້ ນອນລຸ່ມກໍໄດ້.
ຖືວ່າຄັກເດ້ນີ້.